ต่อไปญาณที่4ปัจจยปริคเหปัญญานะครับปัจจยปริคเหเนี่ยเป็นคำขยาย ปัญญาใน การกำหนดปัจจัยอะไรพวกนี้ปกติปริคหะพวกเราก็นิยมแปลว่ากำหนดใช่ไหมกำหนดปัจจัยนะปัญญา ในการกำหนดหรือว่ารู้จักปัจจัยอย่างเงี้ยทำนองนี้ก็พอได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะถูกไหมก็ต้องมาดูคำขยายนะครับอย่างนี้นะ คำว่าปัจจัยท่านก็ขยายเนี่ยปัจจัยคือยังไง ก็ผลอาศัย สิ่งนั้นเกิดขึ้นสิ่งนั้นก็เลยเรียกว่าปัจจัยก็คือ มัน ขาดอันนั้นไม่ได้ตัวที่ผลขาดไม่ได้เรียกว่าตัวปัจจัยนะครับนะอย่างนี้นะ ท่านก็อธิบายละเอียดทุกคำแหละนะครับ นี่คือ ความพิเศษของอรรถกถาฎีกาเนี่ยท่านจะอธิบายตามลำดับบทนะครับนะ ตามลำดับบทก็คือท่านอธิบายทุกบทนั่นแหละ ฉะนั้นถ้าเราอยากจะรู้ข้อธรรมะใดๆเนี่ยให้พยายามอ่านอรรถกถาโดยเฉพาะช่วงต้นๆเพราะช่วงต้นๆท่านจะอธิบายละเอียดทั้งหมด แต่พอไปอ่านช่วงปลายๆแล้วท่านจะอธิบายไม่เยอะแล้วเพราะว่าท่านเคยพูดมาก่อนแล้วท่านก็จะบอกว่าเหมือนที่พูดไว้แล้ว ในอดีตหรือในก่อนอะไรก็ว่าไปนะครับทำตรงนี้ ฉะนั้นเวลาอ่านอรรถกถาเนี่ย ก็แนะนำให้ท่านนิสิตอ่าน ตอนต้นๆนะครับตอนต้นๆตอนเริ่มคัมภีร์แล้วนะตอนต้นๆหรือสูตรต้นๆ คาถาต้นๆท่านจะอธิบายเยอะ จะได้องค์ความรู้ ไว้เป็นหลักเลยนะครับเสร็จแล้วก็ เมื่อต่อไปท่านก็จะอธิบายไม่เยอะแล้วเพราะท่านเคยอธิบายมาจากก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ เนี่ยท่านอธิบายคำว่าปัจจัยก็คือเนี่ยมีลักษณะอุปการะช่วยอุดหนุนนะเป็นปัจจัยอย่างนี้ ปัญญาเนี่ยในการกำหนดปัจจัยทั้งหลายคำว่ากำหนดปัจจัยก็คือการปวัฏฐาปนะคือการแยกแยะว่า สภาวะอันนี้มีปัจจัยตัวนี้มีปัจจัยกี่ตัวกี่ตัวกี่ตัวเนี่ยซึ่งปัจจัยมันมีจำนวนมากมายเนี่ย นะปวัฏฐาปนะก็คือการแยกแยะ นะปัญญาเนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการแยกแยะปัจจัย เพราะว่าในชีวิตของพวกเราเนี่ยผลทั้งหลายมันก็เกิดจากปัจจัยทั้งนั้นนะ แต่ว่า ถ้าไม่มีปัญญามันจะแยกไม่ถูกนะไม่รู้ว่าผลนี้เกิดจากปัจจัยไหนปัจจัยไหนทำให้เกิดผลไหนเพราะผลมันก็เยอะเหลือเกินทั้งเห็นได้ยินดมกลิ่นลิ้มรสได้สัมผัสง่วงเหงาหาวนอนฟุ้งซ่านมันเยอะไปหมดเหตุก็เยอะเหลือเกินมันผสมกันทั้งเหตุทั้งผลผสมกันหมด ทีนี้อะไรจะเป็นตัวแยกแยะว่าผลอันนี้มาจากเหตุอันไหนถ้าเหตุทำเหตุอย่างนี้จะเกิดผลอันไหนก็ปัญญานั่นเองอย่างนี้นะครับไม่อย่างนั้นถ้าไม่มีปัญญามันจะแยกไม่ออกนะครับ เอาง่ายๆอย่างพวกถ้าเป็นอย่างพวกญาติโยมอย่างเงี้ยนะ <laughs> เรื่องง่ายๆก็แยกไม่ออกอย่างเช่นอะไร อย่างเขาโดนด่าอย่างเงี้ยเขาทำดีแล้วเขาโดนด่าโอ้ หนูทำดีแต่โดนด่าเป็นเพราะทำดีเลยโดนด่าอย่างเงี้ยอันนี้มันก็งงแล้วมันไม่รู้เรื่องกันแล้วนะมันแยกไม่ออกว่าจริงๆโดนด่านี่มันเป็นวิบากเป็นผลใช่ไหม ผลไม่ดีเนี่ยมันต้องมาจากเหตุที่ไม่ดีก็คือทุจริตที่เคยไปด่าชาวบ้านเขาไว้ นะก็ทำให้ได้รับผลคือโดนด่าส่วนการทำดีนี่เป็นเหตุ มันก็ต้องได้รับผลดีเนี่ยบางทีอย่างญาติโยมทั่วไปก็จะแยกไม่ออกส่วนเรานักวิปัสสนาเนี่ยโอ้โหพวกนี้จะต้องแม่นมากๆจริงๆเราแม่นมาตั้งแต่เรื่องกรรมเรื่องผลของกรรมนะอันนี้เลยมาแล้ว เลยมา ก็จะแบบโอ้โหชัดมากนะเนี่ยปัญญาที่แยกแยะปัจจัยนะว่าผลทุกอย่างจะต้องมาจากเหตุ ผลแบบนี้จะต้องมาจากเหตุคล้ายๆกันนะไม่ใช่ ผลอย่างหนึ่งเหตุอย่างหนึ่งมันไม่ได้และเหตุ แบบนี้ผลก็จะต้องอีกแบบหนึ่งเช่นเราขยันปฏิบัติเนี่ยผลจะต้องได้สมาธิแน่นอนแต่ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่า มันแน่นอนตายตัวอย่างนั้นนะมันเพียงแต่มันยังไม่ถึงวาระมันเฉยๆ นะครับอย่างนี้ ปัญญาในการกำหนดเนี่ยคำว่ากำหนดท่านขยายเป็นปวัฏฐานะ พวกเรานิยมแปลนะปริคหะแปลว่ากำหนด หลังๆมานี่กำหนดก็เลยอาจจะเข้าใจงงๆว่ากำหนดยังไง ให้แปลเป็นววัฏฐานะ ทีนี้ววัฏฐานะ จะแปลว่ายังไงมันก็งงอีกเหมือนกันววัฏฐานะแปลว่าแยกแยะก็คือกระจายแบบให้มัน คือมันมีเยอะไงผลก็มีเยอะเหตุก็มีเยอะนะเรื่องต่างๆในโลกก็มีเยอะแยะล้วนมาจาก เหตุและเป็นผลที่เกิดขึ้นจากเหตุทั้งนั้นการแยกแยะได้ นะอย่างนี้เรียกว่าปัญญานะครับ ต่อไปชื่อของปัญญานี้ ธัมมัตถิติญาณังนะ ธัมมัตถิติญาณัง ธัมมัตถิติญาณอันนี้ทับศัพท์หรือญาณใน ความตั้งขึ้นแห่งธรรมหรือ จะแปลว่ายังไงดีก็ต้องมาดูคำอธิบายว่าควรจะแปลว่ายังไง นะ ธรรมศัพท์นี่ความหมายเยอะมากอยู่แล้วโดยธรรมชาตินี่เห็นไหมธรรมทิฏฐิ นะเนี่ย ธรรมัตถิติญาณัง ท่านก็ต้องขยายทุกคำไปธรรมศัพท์เนี่ยความหมายเยอะ ในที่นี้ท่านยกมาแล้วก็บอกอาทิสุก็คือเป็นต้นด้วย นะมีความหมายอยู่10อย่างหนึ่งคือสภาวะ นะ ใช้ ธรรมะหมายถึงสภาวะธรรม2หมายถึงปัญญา3หมายถึงบุญ4หมายถึงบัญญัติ5หมายถึงอาบัติ6หมายถึงปริยัติ คือใช้คำว่าธรรมะเนี่ยแต่ความหมายต่างกันแล้วแต่ว่าใช้ในที่ไหนอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ แก่ท่านนิสิตที่เรียนธรรมะ จะได้เข้าใจด้วยและ จากที่นี้ที่เดียวท่านก็สามารถเชื่อมไปสู่สูตรอื่นๆได้อันนี้เคยบอกไปแล้วว่าเป็นการอธิบายในทำนองอัตถุธาระ นะครับการยกอัฏฐะในพระพุทธพจน์ทั้งหมดขึ้นมาพูดก่อน ทีนี้ในเมื่อเยอะเนี่ยท่านก็จะยกได้ไม่หมดก็เลยอาทิสุไว้เนี่ยเป็นต้นนะครับ นิสตะ นะนี่7นิสตะนะครับ8นะวิการะ 9 คุณะ 10 ปัจจยะ นะแล้วก็ 11 ปัจจยุปปันนะนะฉะนั้นธรรมะนี่หมายถึงปัจจัยก็ได้ หมายถึงปัจจยุบันก็ได้นะหมายถึงปัจจัยก็ได้นะหมายถึงปัจจยุบันปัจจุบันแปลว่าผลนะฉะนั้นธรรมะบางทีหมายถึงผลก็ได้ หมายถึงปัจจัยก็ได้นะแล้วแต่ว่าใช้ในที่ไหนทีนี้มาดูในที่นี้ ใช้ในความหมายว่าอะไรนะครับแต่ก่อนที่จะบอกว่าในที่นี้ใช้ในความหมายอะไรท่านก็บอกก่อนอธิบายก่อน ใช้ในความหมายว่าสภาวะอย่างเช่นกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาอย่างนี้นะครับ ถ้าธรรมะใช้ในความหมายว่าปัญญาเนี่ย ก็เช่นที่พวกเรา บอกว่าฆราวาสธรรม นะธรรมะสำหรับผู้ครองเรือนที่มีศรัทธาเนี่ยถ้าประกอบด้วยธรรม4อย่างเนี่ย นะละไปแล้วตายไปแล้วจะไม่เศร้าโศกคือ1สัจจะ2ธรรมะ3ทิฏฐิ4จาโค ไอ้ธัมโมอันนี้คือปัญญา นะอย่างเนี้ย อย่างเงี้ย มีสัจจะมีธรรมะมีทิฏฐิมีจาคะอย่างเงี้ยนะเวลาแปลเราต้องแปลว่ามีสัจจะมีปัญญามีทิฏฐิ มีจาคะอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำนองนี้นะครับ หมายถึง บุญก็ได้ นะครับหมายถึงบุญ หมายถึงบัญญัติ หมายถึงอาบัตินะอย่างเช่นธรรมคือสังฆาทิเศษเนี่ยส่วนใหญ่ ธรรมคือปาราชิกอย่างเงี้ยนะเราจะไปแปลว่าธรรมคือปาราชิกนะอย่างเงี้ยให้แปลว่าอาบัติปาราชิกนะอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ย คือท่านใช้ศัพท์ว่าธรรมเฉยๆแต่ความหมายคืออาบัติ เวลาเราแปลโดยอรรถะโดยความหมายเราก็ต้องแปลว่า ปาราชิกาธรรมาอาบัติปาราชิกสังฆาทิเสสาธรรมาอาบัติสังฆาทิเสสอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือปริยัติ อย่างเช่นอิทธภิกขุธัมมังชานาติภิกษุย่อมรู้ปริยัติคือสุตตะเคยะเวยากรณะ คือนวังคะสตุศาสตร์นะครับ ไปเรื่อยๆนะอย่างนี้นะครับ ท่านก็มีตัวอย่างว่ามาจาก พระสูตรไหนมาจากคัมภีร์ไหนเห็นไหมเชื่อมโยงได้หมดเลย นะครับก็เป็นตัวอย่างด้วยท่านนิสิตก็จะได้องค์ความรู้ก็เนี่ย ได้หัดค้นคัมภีร์ด้วยนะ ค้นคัมภีร์ต่างๆรู้ที่ไปที่มานะครับอย่างนี้นะ ถ้าสภาวะที่ไม่มีสัตว์ก็อย่างที่พวกเราปฏิบัติกันเนี่ยธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหรติอันนี้ก็คือ ธรรมะใช้ในความหมายว่า ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขานะครับถ้าชาติธรรมาเนี่ยก็ใช้ในความหมายว่าวิการก็คือมันไม่เหมือนเดิม มันเปลี่ยนแปลงมันไม่เหมือนเดิมนะครับ คุณก็เช่นพุทธธรรม6ก็คือคุณของพระพุทธเจ้า6ประการ ถ้าใช้ในความหมายปัจจัยอย่างเช่น ธรรมะปฏิสัมภิทาเนี่ย ใช้ในความหมาย ปัจจัย ถ้าใช้ในความหมายปัจจยุบันตรงกันข้ามเลยนะปัจจัยกับปัจจยุบันเนี่ยปัจจัยคือเหตุตัวนี้คือผล นะอย่างเนี้ยใช้ในความหมายปัจจยุบันเช่นฐิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาพวกนี้ ใช้ในความหมายเป็นปัจจยุบัน นะและในที่นี้ ใช้ในความหมายปัจจยุบันคือใช้ในความหมายว่าผล นะอย่างนี้นะครับทำนองนี้นะ ต้องแปลธรรมะตัวนี้ว่าผลว่าปัจจยุบัน นะก็ต้องไปหาคำแปลมาเนี่ยเห็นไหมธรรมทิฏฐิญาณญาณ ที่ รู้ ความ ตั้งขึ้นแห่งธรรมความตั้งขึ้นแห่งธรรมก็คือผล นะความตั้งขึ้นของผลพวกธรรมเนี่ยมันต้อง ตัวนี้ก็คือ ปัจจยุบันธรรมปัจจยุบันนะ ก็คือผลนะญาณที่เข้าใจ เหตุให้เกิดผลนั่นเอง ต้องรู้ผลมันก่อนเอาผลมากำหนดก่อน พอ เข้าใจผลพอได้ผลแล้วรู้จักผลแล้วรู้จัก รูป นามขันธ์ห้าตามเป็นจริงแล้วก็รู้มันด้วยว่าอ๋อเนี่ยผลนี้มันมาจากเหตุอะไรอย่างเงี้ยญาณที่รู้จัก เหตุของผลที่เห็นอยู่นะเพราะว่าที่เรากำหนดได้เบื้องต้นก็จะกำหนดผลมันก่อนใช่ไหมกำหนดสภาวะที่เกิดขึ้น รูปธรรมนามธรรมที่เกิดขึ้นก่อนอันนี้เป็นผลนะกำหนดธรรมะเนี่ยเป็นปัจจยุบันธรรม นะ ญาณที่รู้ ความตั้งขึ้นของผลอันนี้ เรียกว่าธรรมัตถิติญาณอย่างนี้นะครับ เห็นไหมก็จะมีความหมาย นะครับต่อไปก็ วิเคราะห์ศัพท์ความหมายของคำว่าธรรมะเนี่ยอัตโนสภาวังทาเรนติติหรือปัจจเยหิทาเรนติติ อัตโนพลังทาเรนติติวา พวกนี้ นะครับ อันนี้ก็คือ วิเคราะห์ศัพท์คำว่าธรรมะนั่นเองท่านนิสิตสามารถที่จะมาจดเอาไว้ได้นะอันนี้ ทำนองนี้นะครับนี่แหละคือ ลักษณะของคำอธิบายก็อธิบายไปเรื่อยๆนะครับนะก็ ปัจจยุบันธรรมเนี่ยนะปัจจยุบันธรรมย่อมตั้งขึ้นหรือเกิดขึ้นหรือเป็นไปด้วยสิ่งนี้สิ่งนี้ก็เลยเรียกว่าธรรมัตถิติ ความเกิดขึ้นแห่งธรรม นะ ความเกิดขึ้นแห่งธรรมธรรมตัวนี้คือผลความเกิดขึ้นแห่งธรรมก็คือเหตุนั่นแหละรวมๆแล้วธรรมทิฏฐิก็คือเหตุ นะปัจจุบันธรรมเนี่ย ตั้งขึ้นเกิดขึ้นเพราะอาศัยสิ่งนี้ สิ่งนี้ก็เลยเรียกว่าธรรมทิฏฐินะครับนะก็ธรรมทิฏฐิญาณก็คือญาณที่รู้เหตุ เหตุให้เกิดผล แต่ว่าต้องรู้ผลมาก่อนฉะนั้น ในญาณในปฏิสัมภิทามรรคท่านก็เลยมีธรรมทิฏฐิญาณโดยไม่ต้องมีนามรูปปริเฉทญาณเพราะนามรูปมันเป็นแค่ผลไงมันอยู่ในคำว่าธรรมะตรงนี้แล้ว อย่างนี้ท่านก็เลยข้าม แต่ว่าเพื่อให้เข้าใจชัดเนี่ยอาจารย์รุ่นใหม่ท่านกลัวเราจะงงไงตรงนี้ ท่านกลัวเราจะงง ตรงนี้ ถ้าเป็นภาษาญาณรุ่นใหม่เขาจะเรียกปัจจยปริคหะเนี่ยตรงนี้ธรรมทิฏฐิญาณเนี่ย ทีนี้ แล้วทำไมในปฏิสัมภิทาซึ่งเป็น ยุคดั้งเดิมเลยเขาจึงไม่ใช้เพราะคำว่าธรรมะตรงนี้ มันคือผลอยู่แล้วมันคือนามรูปกำหนดนามรูปได้อยู่แล้ว มันคือรู้จักขันธ์ห้ารูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์อยู่แล้ว แต่รุ่นใหม่ๆพวกเราเนี่ยเขากลัวเราจะงงเขาก็เลยเอาตรงนี้มาขยาย ฉะนั้นรุ่นหลังๆมาก็ยิ่งขยายไปเรื่อยๆนะจนเป็นญาณ16อะไรก็เยอะแยะไป นะครับตรงนี้เขาขยายเป็นนามรูป นามรูปปริเฉทะตรงนี้นะ อย่างนี้นะครับ แต่ว่าในปฏิสัมภิทาไม่มีนะครับทำนองนี้นะอันนี้เห็นไหม จะเป็นความต่างกันนะครับนะแต่ชื่อต่างๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเรียนแบบปฏิสัมภิทามาเพราะว่าปฏิสัมภิทามรรคนี่เป็นต้นแบบเลยนะเป็นต้นแบบของคัมภีร์ ในฝ่ายอธิบายกระบวนการปฏิบัติทางญาณปัญญานะครับ ส่วนในพระพุทธพจน์เนี่ยพระพุทธองค์จะแสดงให้เหมาะกับคนนั้นๆเป็นพิเศษก็คล้ายๆกับว่า ก็จะกระบวนการแบบเป็นระบบก็ไม่ค่อยมีนะก็คือพระองค์ก็แสดงเป็นคนๆไปนะก็บรรลุกันไปเลยอย่างนี้นะครับ ทำนองนี้ อันนี้นะ ฉะนั้นคำว่าธรรมทิฏฐินี้ก็เลยเป็นชื่อของ ปัจจยธรรมเป็นชื่อของปัจจัยนั่นเองจึงเรียกว่าธรรมทิฏฐิญาณ ญาณ ในธรรมทิฏฐิเข้าใจธรรมทิฏฐินะครับอย่างนี้ทำนองนี้นะ ท่านก็อธิบายไปเรื่อยๆจนครบนะครับเนี่ยไล่ไป จนจบ มาถึงตรงนี้ อย่างนี้นะครับ เป็นไงครับสี่ญาณผ่านไป พอรู้เรื่องไหม เนี่ย บาลี โสตาวทาเนปัญญาสุตมเยญาณังสุตวานะสังวเรปัญญาสีลมเยญาณัง สังวริตวาสมาทหเนปัญญาสมาธิภาวนามเยญาณัง ปัจจยปริคเหปัญญาธัมมัตถิติญาณังอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยให้ดูภาษาไทยอีกครั้งหนึ่ง เป็นไง ได้วิเคราะห์ตามแบบอรรถกถาแล้วลองกลับมาอ่านใน ภาษาไทยปัญญาในการทรงจำธรรมที่ได้สดับมาชื่อว่าสุตตมยญาณ ปัญญาในการสดับธรรมแล้วสำรวมไว้ชื่อว่าศีลมยญาณ ปัญญาในการสำรวมจิตตั้งมั่นชื่อว่าสมาธิภาวนามยญาณ ปัญญาในการกำหนดปัจจัยชื่อว่าธรรมัตถิติญาณอย่างนี้ ให้ดูเป็น ตัวอย่างนะ เป็นไงครับ มี งงสงสัยอะไรบ้างไหมหรือว่าฟังได้เรื่อยๆ ก็คงฟังได้เรื่อยๆแหละเนาะเพราะว่ามันอยู่ในหนังสืออยู่แล้วนะครับก็คือ องค์ไหนฟังไม่ทันตรงไหน แปลไม่ได้ตรงไหนบ้างผมบางทีผมพูดข้ามไปบ้างนะเพราะว่าถ้าพูดทุกอันเดี๋ยวมันเยอะไป ท่านก็ไปอ่านในฉบับแปลแล้วท่านก็หัด พิจารณาดูอันนี้เขาเรียกว่าการวิเคราะห์โดยอาศัยคำอธิบายตามแบบอรรถกถาฎีกาเราก็จะค่อยๆคุ้นกับคำเหล่านี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะแรกๆมันอาจจะช้านิดนึงแต่พอหลายๆรอบเข้าหลายๆรอบเข้ามันก็จะเกิดความคุ้นเคยนะอย่างนี้เกิดการคุ้นเคยกับการเรียนตามแบบคัมภีร์ มีบาลีตั้ง มีอรรถกถามาอธิบายประกอบนะอย่างนี้ ก็จะเข้าใจ ได้ชัดเจนโดยเฉพาะพวกเราในสาขาวิปัสสนาด้วยแล้วก็เรียกว่ามีองค์ธรรมกำกับมีสภาวะในการปฏิบัติมาเทียบด้วยก็โอ้โหเข้ากันเลยอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะ วันนี้ถ้างั้นวันนี้เท่านี้ครับท่านนิสิตทุกรูปครับนะกราบนมัสการท่านนิสิตทุกรูปนะครับ